ปัญหาเรื่องภาวะโลกร้อนตลอดจนภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นล้วนส่งผลกระทบกับทุกชีวิตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ดังนั้นถึงเวลาแล้วที่ทุกฝ่ายจะต้องร่วมใจป้องกันและแก้ไขปัญหาดังนั้นเมื่อเร็วๆนี้บริษัทปตท.จำกัดมหาชนได้จัดโครงการ PTT Youth Camp 2012 คืนรอยยิ้มสู่ชุมชน Return the Happiness เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นตอนปลายและระดับอาชีวศึกษาได้เรียนรู้เรื่องพลังงานและใช้ความคิดสร้างสรรค์ประดิษฐ์วัสดุอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับพลังงานเพื่อจะรับมือภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นและสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนโดยปตท.ได้คัดเลือกผลงานรอบแรกแล้ว 30 ผลงานจาก 500 ผลงานและพาน้องๆเจ้าของผลงานเข้าค่ายอบรมเรื่องพลังงานโดยมีพี่ๆวิทยากรแนะนำเทคนิคต่างๆเพื่อให้น้องๆนำมาประยุกต์ใช้ผลิตสิ่งประดิษฐ์ต่อไปสำหรับผู้ที่ชนะเลิศจะได้รับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและทุนการศึกษามูลค่ารวมกว่า 300,000 บาท
ปตท.เป็นองค์กรพลังงานแห่งชาตินะคะ ภารกิจหลักก็คือการสร้างความมั่นคงทางพลังงาน แต่สิ่งที่ปตท.ได้ให้ความสำคัญ แล้วก็ดำเนินการควบคู่ตลอดมาก็คือการสร้างสรรค์กิจกรรมต่างๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการศึกษาการกีฬาศิลปวัฒนธรรมสำหรับโครงการนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่ปตท.ต้องการที่จะส่งเสริมให้เยาวชน ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ แล้วก็มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของพลังงาน จะได้ร่วมมือกันรณรงค์ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่าค่ะ
ข้อดีของโครงการนี้ที่เห็นได้ชัดคือมีการนำเด็กนะครับมาเข้าค่าย ซึ่งการนำมาเข้าค่าย มันได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างต่างสถาบันกัน นะครับ ได้รับข้อมูลได้รับความรู้จากผู้ที่มีประสบการณ์ นะครับ มาถ่ายทอด เด็กเขาก็จะมีความมั่นใจมากขึ้น ที่จะกลับไปสร้างผลงาน ให้มีคุณภาพต่อสังคมครับ
รู้สึกดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจมากค่ะที่ได้เข้าร่วมกับโครงการนี้ค่ะ เป็นโครงการที่ดีมากค่ะ เป็นโครงการเพื่อเด็กและเยาวชนค่ะ PTT Youth Camp เฮ้